อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปแลกค่ะกับการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพทุกช่วงวัยแบบบูรณาการนะคะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ เขาเดินหน้าให้ความสำคัญต่อผู้สูงอายุ และการใส่ใจในเรื่องของคุณภาพชีวิตค่ะ ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิต และก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ที่ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะนายไพเจนหมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดการจัดกิจกรรมมหกรรมสุขภาพวิชาการและผลงานผู้สูงอายุในโครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพทุกช่วงวัยแบบบูรณาการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองนายกอบจสงขลาค่ะที่ปรึกษานายกอบจสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการชมรมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลาและก็ภาคีเครือข่ายด้านการดูแลผู้สูงอายุมาเข้าร่วมนะคะสำหรับโครงการดังกล่าวค่ะก็จัดขึ้นในกิจกรรมมหกรรมสุขภาพวิชาการและผลงานผู้สูงอายุ เพื่อจัดนิทรรศการแสดงผลงานของผู้สูงอายุเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุทุกชมรมเนี่ยในจังหวัดสงขลาค่ะได้แสดงศักยภาพด้านความรู้ความสามารถทางยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนในจังหวัดสงขลารวมไปถึงเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมด้วยค่ะ
ทางนี้กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะเขาก่อตั้งศูนย์บริบาลผู้สูงอายุขึ้นนะคะเพื่อจะดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดสงขลาในการที่จะให้บริการส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุทางด้านร่างกายด้านจิตใจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมทั้งการส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการส่งเสริมอาชีพแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยกายภาพบำบัดรวมถึงแพทย์แผนไทยโดยให้บริการของผู้สูงอายุในรูปแบบการมาทำกิจกรรมแบบมาหัวเช้า
อืม
แล้วก็วันเย็นก็กลับบ้านได้นะคะซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อ่าก็เป็นกิจกรรมดีๆนะเอาผลงานของผู้สูงอายุนี่แหละเอามาโชว์กันด้วยเป็นจัดนิทรรศการให้มาได้ชมกันด้วยค่ะอืม
อืม ใช่ค่ะเขาก็จะได้มีมันว่าเวลาในการที่จะคิดผลงานสร้างสรรค์แล้วที่สำคัญไม่ต้องนอนค้างคืน
อืม ค่ะ
มาว่าเช้าแล้วก็วันเย็นก็รับได้เลยนะคะก็ถือว่าจะได้โชว์ศักยภาพของผู้สูงอายุในการที่จะเอ่อเป็นคนดีแล้วก็ที่สำคัญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงภายใต้การดูแลของอบจสงขลานั่นเองนะคะ
แล้ววันเย็นอืมค่ะ